เรื่อง แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ ในดินแดนชนบทห่างไกลแห่งหนึ่ง มีหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหุบเขาอันเงียบสงบ แจ็ค เด็กหนุ่มชาวนาอายุราว สิบเจ็ด ปี อาศัยอยู่กับแม่ในกระท่อมไม้เก่าๆ รายล้อมด้วยไร่นาแห้งแล้ง ความยากจนไม่เคยทำให้แจ็คหมดความฝัน เขามักมองฟ้ากำมือแน่น และสัญญากับตัวเองว่า วันหนึ่งจะทำสิ่งยิ่งใหญ่ วันหนึ่ง ท้องฟ้าเปลี่ยนสี เงามืดมหึมาแผ่คลุมหมู่บ้าน ยักษ์สูงเท่าหอคอย นามว่าซีลิฟัส ก้าวเข้ามาอย่างเกรี้ยวกราด มันเหวี่ยงต้นไม้ดังกิ่งไม้ ถอนบ้านเรือนทิ้งราวของเล่น มันคำรามลั่น ทองคำหรือชีวิต ผู้คนแตกตื่น บางคนหนี บางคนยอมมอบสมบัติ แจ็คยืนมองอย่างไม่อาจยอมรับสิ่งนี้ได้ หลังการโจมตี แม่ของแจ็คร้องไห้ เพราะวัวตัวสุดท้ายถูกยักษ์ขโมยไป แจ็คไม่อาจนิ่งเฉย เขาสาบานจะหยุดยักษ์ให้ได้ แม่ยื่นขวานด้ามเก่าของพ่อให้ พร้อมน้ำตาไหล แจ็ครับมันแน่น รู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทาง ระหว่างทางผ่านป่าทึบ แจ็คเจอชายแก่คลุมผ้าคลุมสีฟ้า ชายคนนั้นพูดช้าๆ ด้วยน้ำเสียงแปลกประหลาด เจ้ากล้าพอหรือไม่ ที่จะปีนขึ้นสู่ท้องฟ้า เขายื่นเมล็ดถั่วเม็ดหนึ่งให้ แจ็คมองอย่างงุนงง แต่รับมันมาอย่างไม่ลังเล แจ็คเลือกพื้นที่โล่งหลังป่าเล็กๆ ปลูกเมล็ดถั่วลงในดิน ด้วยความหวังเพียงเล็กน้อย แต่เช้าวันรุ่งขึ้น ต้นถั่วยักษ์สูงทะลุเมฆปรากฏต่อหน้า เถาวัลย์ขดซ้อน ซับแน่นจนดูเหมือนบันไดแห่งสวรรค์ แจ็คจ้องมองมัน รู้ทันทีว่านี่คือเส้นทางของโชคชะตา แจ็คมัดขวานไว้ที่หลัง ค่อยๆปีนขึ้นต้นถั่ว ลมแรง ความสูงน่าหวาดหวั่น แต่หัวใจเขาแน่วแน่ เมื่อถึงยอดเมฆ สิ่งที่เห็นคือแผ่นดินลอยฟ้ากว้างใหญ่ มีป่าเขียวขจี และสิ่งปลูกสร้างยิ่งใหญ่ราวปราสาท แต่ทุกอย่างใหญ่กว่าปกติหลายเท่า แจ็คเข้าสู่โลกของยักษ์ แจ็คพบบ้านหินหลังหนึ่งที่ประตูสูงตระหง่าน แจ็คแอบเข้าไปในครัว แล้วเห็นยักษ์ชื่อกอรักกำลังกินเนื้อแกะทั้งตัว แจ็คซ่อนตัวในตู้เก็บของแล้วรอดูจังหวะ เมื่อยักษ์หลับ เขาเห็นกระเป๋าเหรียญทองวางอยู่บนโต๊ะ เขาขโมยมาเงียบๆ แล้วหนีออกทางหน้าต่าง แต่ยักษ์ได้ยินเสียงเหรียญกระทบกัน กอรักลุกขึ้นคำรามลั่นบ้าน แจ็ควิ่งสุดชีวิต ยักษ์ไล่ตามแบบกระทืบพื้นสะเทือนดิน แจ็คกระโดดเกาะต้นถั่ว แล้วรูดลงด้วยเชือกที่เตรียมไว้ หนีรอดอย่างเฉียดฉิว แจ็คกลับมาพร้อมเหรียญทองมากมาย เขานำมาช่วยชาวบ้าน ซ่อมบ้านเรือน ซื้อวัวใหม่ แม่ของแจ็คดีใจแทบบ้า ผู้คนเริ่มนับถือเขาในฐานะผู้กล้า แต่แจ็ครู้ว่ายักษ์ยังมีพลังและสมบัติอีกมาก รวมถึงเป็นภัยร้ายแรงหากปล่อยไว้ เขาเก็บสัมภาระ เตรียมตัว และปีนขึ้นต้นถั่วอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพื่อทอง แต่คือหยุดยั้งยักษ์ให้สิ้น เมื่อแจ็คขึ้นถึงยอดอีกครั้ง เขาแอบเข้าไปในคฤหาสน์ยักษ์หลังใหม่หรูหราและลึกลับ ในนั้นเขาเห็นฮาร์ปทองคำวางอยู่กลางห้อง ฮาร์ปนี้มีรูปร่างเหมือนมีชีวิต และกำลังบรรเลงเพลงกล่อมโลกอย่างงดงาม ทันใดนั้น ฮาร์ปพูดด้วยเสียงหวานเศร้าว่า ช่วยข้าหน่อยมนุษย์ผู้กล้า ข้าถูกขโมยมาจากโลกเบื้องล่าง แจ็คตกใจแต่มุ่งมั่นจะพากลับไป ขณะอุ้มฮาร์ปออกมา ฮาร์ปเผลอส่งเสียงร้อง ยักษ์เจ้าของคฤหาสน์ตื่นขึ้นทันที มันคำรามลั่นของของข้า แล้วคว้าขวานยักษ์ไล่ตาม แจ็ควิ่งสุดแรง ขวานของยักษ์เฉี่ยวหัวเพียงนิ้วเดียว เขากระโดดจากหน้าต่าง คว้ากิ่งถั่ว และเริ่มรูดลงสู่พื้นดินอีกครั้ง ฮาร์ปในอ้อมแขน ร้องเพลงกล่อมช่วยให้ยักษ์ง่วงนอน ทำให้หนีพ้นอีกครั้ง ระหว่างที่แจ็คไต่ถั่วลงมาด้วยความเร่งรีบ ลมพายุบนฟ้าก็โหมแรง แจ็คต้องผูกเชือกเป็นสายโรยตัว สะบัดลงพร้อมกับฮาร์ปที่ร้องเพลงกดดันเวลา เงาร่างของยักษ์ยังโผล่ให้เห็นบนยอดถั่ว แจ็คกระแทกพื้นพร้อมฝุ่นฟุ้ง แต่ยังปลอดภัย ฮาร์ปรอด เขารอด แจ็คพาฮาร์ปกลับหมู่บ้าน และค้นพบพลังวิเศษของมัน เพลงของฮาร์ปสามารถรักษาโรคและบาดแผลได้ เขาเล่นฮาร์ปที่กลางลานหมู่บ้าน ช่วยให้ชาวบ้านหายจากไข้ จากความหวาดกลัว และอาการบาดเจ็บจากการถูกยักษ์ทำร้าย หมู่บ้านเริ่มมีความหวังอีกครั้ง แจ็คตัดสินใจปีนขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพื่อสมบัติหรือการช่วยใครโดยเฉพาะ แต่เพื่อหยุดซิลิฟัส ยักษ์ผู้ครองโลกบนฟ้า และกอบกู้ความสงบของทั้งสองโลก แม่ของแจ็คกอดเขาแน่นด้วยน้ำตา และพูดว่า ครั้งนี้กลับมาในฐานะวีรบุรุษที่แท้จริงนะลูก เมื่อถึงยอด แจ็คพบป้อมดำแห่งเมฆ ปราสาทของซิลิฟัสตั้งอยู่บนผาสูง ล้อมรอบด้วยทะเลเมฆและสะพานหินลอยฟ้า เขาแอบแทรกตัวเข้าไปผ่านท่อระบายอากาศของยักษ์ และเข้าสู่โถงยักษ์ที่เงียบงันอย่างผิดปกติ ในห้องลึกของปราสาท แจ็คได้ยินเสียงใครบางคนร้องเพลงอย่างเศร้า เขาพบหญิงสาวผมทองชื่อเอลีนา ถูกขังอยู่ในกรงทอง เธอคือเจ้าหญิงจากอาณาจักรเบื้องล่างที่ถูกทำลายโดยซิลิฟัส เธอเตือนแจ็คว่าซิลิฟัสมีพลังเวทมนต์ที่ดูดกลืนชีวิตจากผู้คนเพื่อคงความอมตะ แจ็คกับเอลีนาวางแผนแหกกรงทอง โดยแจ็คใช้ขวานพ่อค่อยๆงัดบานพับ เอลีนาช่วยสร้างเสียงลวงให้ทหารยักษ์เข้าใจผิด พวกเขาหนีออกจากห้องคุมขังได้สำเร็จ และวิ่งผ่านโถงอันตรายพร้อมกับไฟเวทที่ลอยไปมา ระหว่างทางหลบหนี แจ็คเห็นห้องลับเปิดอยู่ ข้างในคือหนังสือปกดำเก่าแก่บนแท่นหิน คัมภีร์ของเมอร์ลิน พ่อมดโบราณที่เคยต่อกรกับยักษ์เมื่อพันปีก่อน แจ็คเปิดดูและพบคาถาที่สามารถหยุดยักษ์ชั่วร้ายได้ แต่ต้องเสี่ยงชีวิตในการใช้ แจ็คตัดสินใจท่องคาถากลางหอคอยเวทมนต์ของซิลิฟัส พลังเวทสั่นสะเทือนทั่วแดนฟ้า แสงสีทองปล่อยออกจากตัวเขา กระจายเป็นวงกว้าง เหล่ายักษ์บริวารทั้งหมดในปราสาทกลายเป็นหิน พื้นดินสงบนิ่งทันที แต่ซิลิฟัสยังไม่อยู่ที่นี่ เอลีนาจับมือแจ็ค เราต้องรีบกลับก่อนเขารู้ แจ็คกับเอลีนาใช้เส้นทางเดิมหนีออกจากป้อมปราการ ขณะปีนลงต้นถั่ว เสียงฮือฮาของชาวบ้านเริ่มดังขึ้น ทุกคนตะลึงที่แจ็คไม่เพียงกลับมาอย่างปลอดภัย แต่ยังพาเจ้าหญิงที่หายสาบสูญกลับมาด้วย เอลีนาเล่าเรื่องราวของอาณาจักรที่ล่มสลาย ทำให้หมู่บ้านตระหนักว่า ภัยจากยักษ์ไม่ใช่แค่ของพวกเขา แต่เป็นของทั้งโลก เพียงไม่กี่วันหลังจากแจ็คกลับมา ท้องฟ้าเปลี่ยนสีอีกครั้ง เสียงฟ้าร้องคำรามไม่หยุดแรงกว่าครั้งก่อน ซิลิฟัสตัวจริงปรากฏกายลงมาด้วยตัวเอง เขาสูงกว่ายักษ์ตนอื่นสองเท่า ผิวหนังสีเทาเข้มตัดกับดวงตาแดงฉาน สวมชุดเกราะเหล็กที่ทำจากกระดูกมังกร ใครบังอาจทำลายอาณาจักรของข้า แจ็คพร้อมชาวบ้านและเอลีนาร่วมกันรับมือ พวกเขาวางกับดัก ใช้ปืนไฟควัน ระเบิดดินปืนและอาวุธพื้นบ้านทั้งหมด ฮาร์ปทองคำบรรเลงเพลงกล่อมใจชาวบ้านให้เข้มแข็ง กลายเป็นกองทัพชาวนาที่สู้เพื่อบ้านเกิด แต่ซิลิฟัสมีเวทมนต์ เขาเหวี่ยงเวทคำสาปลงใส่ต้นไม้ให้กลายเป็นสัตว์อสูร และพ่นเพลิงจากฝ่ามือออกมาได้ แจ็ครู้ว่าไม่มีทางชนะซิลิฟัสได้ด้วยอาวุธทั่วไป เขาแอบปีนต้นถั่วครั้งสุดท้าย พร้อมหนังสือเวทของเมอร์ลิน เขาตั้งใจจะตัดต้นถั่วทิ้ง เพื่อปิดเส้นทางสู่โลกมนุษย์ตลอดกาล แม้จะหมายถึงตัวเองติดอยู่ข้างบนตลอดก็ตาม แต่ซิลิฟัสเห็นทันและปีนตามขึ้นมา ทันทีที่แจ็คใช้ขวานฟันต้นถั่วเถาวัลย์หักพัง ซิลิฟัสร่วงลงจากฟ้า กระแทกพื้นดินจนแผ่นดินสะเทือน แต่เขาไม่ตาย เขาเพียงบาดเจ็บหนักและยังคงคลานต่อไป หัวเราะเบาๆอย่างเหี้ยมเกรียม <laughs> เจ้าคิดว่าแค่นี้จะฆ่าข้าได้หรือมนุษย์ตัวเล็ก แจ็คกระโดดลงจากเถาวัลย์สุดท้าย กระแทกพื้นพร้อมขวานในมือ เขาพุ่งเข้าใส่ซิลิฟัส การต่อสู้ระยะประชิดเกิดขึ้น แจ็คใช้กลยุทธ์มากกว่าพละกำลัง หลบการโจมตีแล้วแทงเข้าเป้าจุดอ่อน ในที่สุด แจ็คปีนขึ้นหลังของซิลิฟัส และเสียบขวานลงตรงกลางอกของยักษ์ ซิลิฟัสกรีดร้องครั้งสุดท้าย ก่อนร่างจะสลายเป็นเถ้าธุลี หลังยักษ์ล้มกาย เมฆดำจางลง ท้องฟ้าเปิด แผ่นดินกลับมาสว่าง ผู้คนโห่ร้องดีใจ หมู่บ้านที่เคยสิ้นหวังกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ข่าวการตายของราชายักษ์แพร่ไกลไป เหล่ายักษ์ที่เหลือแตกกระเจิงไปสู่ป่าไกลโพ้น ราชาแห่งอาณาจักรใกล้เคียง เสด็จมาเยือนเพื่อยืนยันเรื่องราว เขาประกาศแต่งตั้งแจ็คเป็นเซอร์แจ็ค อัศวินผู้ฆ่ายักษ์ พร้อมมอบตราอัศวินทองคำเป็นเกียรติสูงสุด เจ้าคือผู้กล้าที่แม้แต่ทหารพันนายยังทำไม่ได้ เอลีนาที่เคยเป็นเจ้าหญิงไร้แผ่นดิน ตอนนี้พบที่พึ่งและบ้านที่แท้จริง เธอกับแจ็คแต่งงานท่ามกลางการเฉลิมฉลองของผู้คนในหมู่บ้าน มีฮาร์ปทองคำบรรเลงเพลงแต่งงาน เสียงหัวเราะดนตรีและดอกไฟดังกึกก้องยาวทั้งคืน กาลเวลาผ่านไป ต้นถั่วถูกโค่น เหลือเพียงซากซากเป็นอนุสรณ์ เรื่องราวของแจ็คผู้ฆ่ายักษ์กลายเป็นตำนานเล่าขานรุ่นสู่รุ่น เด็กๆฟังเรื่องนี้ด้วยตาเป็นประกาย แล้วใฝ่ฝันอยากเป็นฮีโร่เช่นเดียวกับเขา